นายกรัฐมนตรีต้องสง่างามไม่ใช่ลูกแหง่นะ
ค่ะ
ที่จะต้องมีคนประกบคอยคนมาต้อง
ต้อง ต้องแกร่งอืม
ตัดบทอะไรทันที นะครับซึ่งมันจะแตกต่าง กับคนอื่นๆณขณะนี้
อืม
วันนี้เราต้องการนายกรัฐมนตรี ที่มีภาวะผู้นำ
อืม
และเนี่ยนะครับ สามารถที่จะแก้ไขปัญหา ของชาติได้
อืม
นายกรัฐมนตรีก็เหมือนนักมวย นะครับซึ่งเวลาขึ้นชกเนี่ย พี่เลี้ยงเนี่ย ขึ้นไปชกด้วยไม่ได้นะ
เออใช่
พี่เลี้ยงเนี่ยนะครับจะทำหน้าที่อยู่ที่ข้างมุมได้เท่านั้น และก็ช่วง หมดยกพักยกเนี่ย ก็ขึ้นไป ไปสอนไปให้น้ำ ไปอะไรได้ แต่ทันทีที่มีเสียงระฆังว่า เริ่มยกต่อไปนั้นพี่เลี้ยงต้องลงมา
ใช่ใช่
บางเวทีมวยที่มันโกลาหลก็คือว่านักมวยแพ้พี่เลี้ยงไม่ยอมแพ้ก็เกิดไปชกกันอะไรกันเนี่ยไอ้นั่นคือผิดกติกา ไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้นเวทีทางการเมือง ก็เหมือนเวทีของการต่อยมวยนั่นแหละ มีพี่เลี้ยงได้แต่ต้องอยู่ข้างเวที เพื่อจะอธิบายต่อนะครับถึงพรรคเพื่อไทย แบบไม่อคติเลย ว่าเวลาที่คุณอุ๊งอิ๊งไปเนี่ยนะครับตามที่ต่างๆขนาบซ้ายคุณหมอชลน่าน
อืม
นะครับและก็อีกข้างหนึ่ง ทางเอณัฐวุฒิ เวลานักข่าวถามคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย แต่ละประเด็นประเด็นพอประเด็นไหนเนี่ยนะครับ ณัฐวุฒิพรวดขึ้นมาเลย
อืม
และแต่ละพื้นที่นี่เยอะแยะมากมายนะ
อืม
และผมก็เชื่อว่าคำถามเหล่านั้นอุ๊งอิ๊งสามารถตอบเองได้
ตอบได้เออ
คนอยากฟังแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งจะต้อง แสดงภาวะผู้นำที่สูงมาก
อืม
และเนี่ยนะครับ เมื่อนายแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ต้องมีพี่เลี้ยงประกบตลอดเพราะเวลาเป็นนายกรัฐมนตรีจะพาพี่เลี้ยงไปด้วยไม่ได้นะ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใครคิดอย่างไรผมไม่ทราบนะ จริงอยู่ ทั้งคุณหมอชลน่านและณัฐวุฒิพูดดีกว่าคุณอุ๊งอิ๊งแน่นอน แต่สองคนนั้น ไม่ได้มีนะครับ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
อืม
ณัฐวุฒิก็ถูกตัดสิทธิทางการเมืองเหมือนกับผมเนี่ย คุณหมอชลน่านฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ย
อืม
นะครับ ซึ่ง สามารถตอบในบางประเด็นได้
อืม
แต่ว่าเขาอยากฟังแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผมไม่รู้ว่าทฤษฎีนี้เนี่ยนะครับใครเป็นคนออกแบบ แต่นี่คือการเลือกผู้นำประเทศ
อืม
เวทในเวทีแบบนี้จะพาพี่เลี้ยงเนี่ยยืนข้างได้ ให้กำลังใจได้ แต่ไปตอบแทนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ได้
นี่แสดงว่าไม่ไม่เข้าใจยุทธศาสตร์อืม
เพราะว่า มันจะสูญเสียภาวะการเป็นผู้นำเลย
อืม
เพราะถามปัญหาการเมืองถามคุณอุ๊งอิ๊ง อ้าวณัฐวุฒิตอบ
อืม
หรือว่า คุณหมอชลน่านตอบ
อืม
เขาอยากฟังคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะ ที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีว่า ในตำแหน่งนี้นะครับเมื่อคุณเป็นนายกรัฐมนตรีและหรือประเด็นทางการเมืองอื่นๆนั้นคุณต้องเป็นผู้ตอบคำถามนี้ แต่ว่านี่นะครับพอการประกบไปเนี่ยกลัวว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะตอบแล้วมีปัญหา
อืม
ก็จะต้องรีบตอบแทนเลย
อืม
เห็นไหม ถามว่าคุณอุ๊งอิ๊งมีความรู้สึกไหมผมว่านานๆเข้าก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะ
อืม
เพราะบางคำถามในตัวเองก็สามารถที่จะตอบได้แต่ว่าในสายตาผู้คนนั้น
นี่ทำให้ดูด้อย
เสียภาวะ
เออ
การเป็นผู้นำ คนก็ดูว่าเป็นลูกแหง่นะ
ใช่ใช่
เพราะคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันต้องมีความ smart ไม่ว่าเป็นผู้หญิงไม่ว่าเป็นผู้ชายคุณอุ๊งอิ๊งอายุสามสิบหกเกินสามสิบห้าตามรัฐธรรมนูญเป็นนายกได้
อืม
นะครับจบปริญญาโทมีคุณสมบัติพร้อม
อืม
ตามรัฐธรรมนูญ แต่ว่า วุฒิภาวะหรือภาวะผู้นำทางการเมืองนี่มันเรื่องใหญ่มาก
เรื่องใหญ่มาก
ใครคิดยุทธศาสตร์นี้เนี่ยนะครับผมว่าคิดผิดเลย
อืม
เพราะ เมื่อเวลาคุณอุ๊งอิ๊งไปไหนเนี่ย
อืม
ในฐานะนายกรัฐมนตรีสมมุติเราเดินไปไปถึงนั่น
อืม
เขาต้องตอบนะ เขาต้องยืนพูดอย่างสง่างามฐานะเป็นผู้นำนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่าเอาละคุณหมอชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคยังไงก็ตามแต่ว่ารู้ว่า ในทางปฏิบัติคุณอุ๊งอิ๊งมีอำนาจสูงสุดตรงนั้นที่ยืนกันอยู่สามคน
อืม
แต่ว่า พอคำถามอะไรเนี่ยซึ่งเป็นคำถามพื้นๆไม่ได้คำถามสลับซับซ้อนถ้าถามเป็นภาษาจีนก็ว่าไปอย่าง
อืม
ก็เป็นภาษาไทยซึ่งสามารถตอบได้ หรือว่าตัวเองจะไม่ตอบ คุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องพูดนะ
อืม
ว่าประเด็นทางการเมืองถ้าเกี่ยวข้องกับพรรคก็ให้คุณหมอชลน่านไป
อืม
ถ้าประเด็นทางการเมืองอื่นๆก็ให้คุณณัฐวุฒิก็ตอบหลังจากที่อิงได้พูดจบ ก็จะตอบเฉพาะคำถามที่ตัวเองเห็นว่าตัวเองจะต้องตอบ
อืม
แต่ว่านี่นะครับหลายจังหวัดที่ผ่านมาพอถามคุณอุ๊งอิ๊ง ณัฐวุฒิก็พรวดมา
อืม
คุณหมอชลน่านตามมาเห็นไหม
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับที่คิดว่า ใครที่ออกแบบเรื่องนี้คิดว่า ไม่ต้องการว่า นะครับคิดว่าเป็นการป้องกันกลัวตอบผิดพลาดแต่คุณต้องเสียกับภาวะการเป็นผู้นำ
นี่ถ้าผมผมเป็นฝ่ายยุทธศาสตร์วางนะ
อ่า
ผมจะมองเลยว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยแสดงว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ใช่ตัวจริง นี่ถ้าคิดในแง่ยุทธศาสตร์นะการวางกลศึกในการสู้กันจะคิดในแง่ยุทธศาสตร์เลยว่าเอ้ยแสดงว่านี่ไม่ใช่ตัวจริง
อ่า อ่า
จะมีตัวจริงอีกคนหนึ่ง
อืม
มันถึงเกิดภาวะทำลายผู้นำหรือไม่ส่งเสริม
คือ
ผู้นำขึ้นมา
เพราะว่านี่นะครับไอ้นี่คือเป็นการทำให้ผู้นำเนี่ยไม่มีสภาพภาวะของการเป็นผู้นำนี่เรื่องใหญ่มากนะครับ
เออนี่ ใช่ใช่
แต่ว่าใครจะมองยังไงก็ว่าไป
อืม
นะครับคือหมายความว่าในพรรคเพื่อไทยใครคิดอะไรผมไม่รู้นะแต่ว่า
อืม
ในสายตาประชาชนพอนานวันเข้าเนี่ย มันก็ภาวะผู้นำก็จะสูญสิ้นสูญสิ้น
ไม่มันจะมีอีกฝ่ายตรงข้ามอีกก็เล่นงานด้วยนะ
นะครับอ่าเพราะว่ากลายเป็นว่าต้องมีพี่เลี้ยงไปโดยตลอด
อืม
เพราะภาวะผู้นำนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะตั้งแต่อายุยี่สิบปีแล้วรัฐธรรมนูญก็ให้สามสิบห้าไปไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณเป็นผู้นำจะพาประชาชนกว่าหกสิบหกล้านคนเนี่ย ของประเทศเนี่ยไปทางไหนคุณเป็นผู้นำ แต่ว่าเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีภาวะผู้นำจะต้องมีพี่เลี้ยงโดยตลอด ทั้งที่จริงเวทีนี้เนี่ยนะครับ การจะมีทีมเขาอยู่ด้านหลัง
ใช่
จะไม่ปรากฏ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยนะครับคุณต้องฉายภาวะการเป็นผู้นำเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
อืม
แต่ว่านี่กลายเป็นว่าคำถามพื้นๆมาก ก็ตัดบทนะครับแทรกทันที นะครับถ้าถือว่านี่คือกลยุทธ์เนี่ยนะครับก็ทำอย่างนี้ต่อไปนะ
อืม
นะครับคือหมายความว่านี่คิดว่ามันสำเร็จนะแต่สายตาผมเองเห็นว่า นายกรัฐมนตรีต้องสง่างามไม่ใช่ลูกแหง่นะ
ค่ะ
ที่จะต้องมีคนประกบคอยคนมาต้อง
ต้อง ต้องแกร่ง
ตัดบทอะไรทันที นะครับซึ่งมันจะแตกต่าง กับคนอื่นๆณขณะนี้
อืม อืม
เอาในทางกลับกันเนาะ วันนี้ประยุทธ์ยืนสัมภาษณ์
อืม
คนที่ตามประยุทธ์อ้าวคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคประยุทธ์กำลังสัมภาษณ์แทรกตูมเนี่ย
อืม
ประยุทธ์จะหน้าตายังไงอ่ะ
เออใช่ใช่
พลเอกประวิตรเอา รอบข้างเสือสิงห์กระทิงแรดเต็มหมด พลเอกประวิตรขณะพูดพูดเนี่ยลองแทรกสิ แม้กระทั่งอนุทินสุดารัตน์ แม้กระทั่งพิธาก็ตาม
แต่นี่คู่เปรียบนี่ถ้าเป็นอย่างนี้นี่
อ่า
อาจจะไปเปรียบกับประยุทธ์อะไรอาจจะไม่ค่อยค่อยนั่นกันนะแต่ถ้าไปเปรียบกับพิธานี่จะเสียหายเยอะมาก
อ่าฐานะว่าคนรุ่นใกล้กัน
เออนี่เสียหายจะเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ภาวะการเป็นผู้นำทางการเมือง ที่จะมาเป็นผู้นำประเทศ มันเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครจะออกแบบอย่างไร นะครับที่ว่าที่เราตั้งคำถามและไม่มีคำตอบเนี่ย ในการที่จะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่
อืม
ชาติคือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ศาสนาคือคำสอนของศาสดา พระมหากษัตริย์คือผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรม ทั้งสามสถาบันคือไตรรงค์ที่คงอยู่คู่แผ่นดิน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพริ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ทาตรี เธอศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย สีแดงเด่นเน้นย้ำคำว่าชาติ เลือดทุกหยาดทั้งชีวิตอุทิศได้ บรรพชนหลังเลือดน้องปกป้องใคร ลูกหลานไทยอย่าหานกล้าเนรคุณ สีขาวคือความสะอาดของศาสนา เปี่ยมศรัทธาคุณธรรมช่วยนำหนุน ราชูชุบอุปถัมภ์รวมคำจุน เมื่อนาบุญเสริมส่งไทยไร้ลำเค็ญ
สีน้ำเงินแทนราชามหากษัตริย์ ผดุงรักบันดาลสุขดับทุกข์เข็ญ พระบารมีจักรีวงศ์ทรงบำเพ็ญ ราชร่มเย็นใต้เงาฉัตรขัตติยา
ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติกระหึ่มร้องกันก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ชาตรี เทิดศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติรำร้องกันก้องลา ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์